สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ประวัติพ่อท่านนุ้ย สุวัณโณ วัดอาภาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ข้อมูลประวัติ เกิด พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตรงกับเดือนแปด ปีขาน บรรพชา อายุ สิบห้า ปี อุปสมบท อายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดประตูใหญ่ อำเภอท่าฉาง มรณภาพ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อายุ หนึ่งร้อย ปี แปดสิบ พรรษา พ่อท่านนุ้ย สุวัณโณ หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ แห่งลุ่มน้ำตาปี ที่มีเหรียญปั๊มรูปเหมือน เป็นหนึ่งในเหรียญยอดนิยมของเมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แห่งธรรมะ ที่นอกเหนือจากเหรียญหลวงพ่อเพชร วัดอัมพวัน อำเภอเกาะพะงัน เหรียญหลวงพ่อเพชร วัดวชิรประดิษฐ์ อำเภอกาญจนดิษฐ์ เหรียญหลวงพ่อกล่อม วัดโพธาวาส ก็มีเหรียญพ่อท่านนุ้ย วัดอัมพารามนี่แหละ ที่ซึ่งจะขาดไม่ได้ สำหรับนักสะสมเหรียญเมืองใต้ วัดอัมพาราม ประชาชนนิยมเรียกว่า วัดม่วง นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ความจริงแล้ว มีชื่อเรียกเต็มๆว่า วัดมะม่วง แต่ภาษาปากใต้นิยมพูดสั้นๆ โดยตัดคำว่ามะออกไป จึงเหลือเรียกสั้นๆว่า วัดม่วง สาเหตุ เนื่องจากมีต้นมะม่วงอยู่ในบริเวณวัดมาก นอกจากนี้ยังมีต้นหว้าขนาดใหญ่อยู่ด้วย วัดนี้เป็นวัดที่สร้างมาเก่าแก่ มีสภาพชำรุดทรุดโทรม จนกระทั่งพ่อท่านมน พระอาจารย์ของพ่อท่านนุ้ย ได้เข้าไปบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาใหม่ เมื่อพ่อท่านมนมรณภาพไปแล้ว คณะกรรมการวัดและประชาชน ได้ร่วมใจกันไปนิมนต์พ่อท่านนุ้ย จากวัดสำนักไฟ ตำบลปากฉลุย อำเภอท่าฉาง มาประจำที่วัดอัมพาราม แทนพ่อท่านมน เพื่อเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาวัดต่อไป พ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ เกิดเมื่อปีขาน เดือนแปด พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่บ้านบางคราม ตำบลปากฉลุย อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวัยเด็ก เมื่ออายุได้เจ็ดปี ได้ศึกษาร่ำเรียนอักขระสมัยในสำนักของพระอธิการพัฒน์ วัดประตูใหญ่ ตำบลเสวียด อำเภอท่าฉาง ครั้นอายุได้สิบสองปี จึงบรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดประตูใหญ่ มีพระอธิการพัฒน์เป็นพระอุปัชฌาย์ จนเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ญัตติจากสามเณร สำเร็จกิจเป็นพระภิกษุ มีพระครูกาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อนวลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการพัฒน์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ นอกเหนือจากได้ศึกษาวิชาความรู้ จากพระอธิการพัฒน์แต่ครั้งเป็นสามเณรแล้ว พ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ ยังได้ร่ำเรียนวิชา จากพ่อท่านแก้ว วัดประตูใหญ่ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์เลื่องชื่อเช่นเดียวกับพระอธิการพัฒน์ ทั้งยังได้เดินทางไปศึกษา ในสำนักวิทยาคมเขาอ้อ อันเลื่องชื่อของภาคใต้ แล้วจึงไปศึกษาต่อ จากพ่อท่านมนวัดอัมพาราม ที่มีชื่อเรียกกันแต่เดิมว่า วัดมะม่วง แต่ด้วยลักษณะการเรียกขานของผู้คนทางภาคใต้ นิยมตัดคำให้สั้นลง จึงเรียกกันว่า วัดม่วง เนื่องเพราะบริเวณวัด มีต้นมะม่วงอยู่มากมาย เมื่อท่านมรณภาพ ชาวบ้าน ได้ไปนิมนต์พ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดสำนักไฟ ตำบลปากฉลุย อำเภอท่าฉาง มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสืบต่อ วัดปฏิบัติอย่างหนึ่งของพ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ คือ การส่งน้ำเพียงปีละครั้ง ในวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี วิชาที่เลื่องชื่อของพ่อท่านนุ้ยสุวัณโณอย่างหนึ่ง คือ ทำพิธีชุบตนเกิดใหม่ ซึ่งมีขั้นตอนของพิธี โดยผู้ที่เข้าทำพิธี มาหาให้พ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ ตรวจดูวัน เดือน ปีเกิด แล้วจึงหาฤกษ์วัน เดือน ปีเกิด ที่เป็นมงคลให้ใหม่ เมื่อได้แล้ว จึงนัดหมายให้มาทำพิธีที่วัด ในวันดังกล่าว โดยท่านนั้น จะใช้ต้นข่า โยงยึด แล้วใช้สายสิญจน์พันรอบๆ จากนั้น จึงให้คนที่ทำพิธีชุบตนใหม่ เดินรอบต้นข่าที่ได้พันเอาไว้ จากนั้น พ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ ใช้มีดครูของท่าน ตัดต้นข่าให้ขาด แล้วประพรมน้ำพระพุทธมนต์ สำหรับมีดครู เป็นมีดที่พ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ ตรงหัวมีด จะเป็นรูปพระอุเชน และนอกจากวิชาเลื่องชื่อของพ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ คือพิธีชุบตนเกิดใหม่แล้วนั้น ท่าน ก็ยังมีวิชาอื่นๆและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อื่นๆอีกอย่างมากมาย ด้วยเหตุนี้ จึงมีผู้คน นับถือท่าน เคารพบูชาสักการะท่าน โดยเฉพาะวัตถุมงคลของท่านนั้น เป็นที่ตามหาและเก็บสะสมกันเป็นอย่างมาก ซึ่งวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมนั้น คือ ได้แก่เหรียญรุ่นแรก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นเหรียญรูปไข่ หูเชื่อม รูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์ โดยรอบขอบเหรียญปรากฏภาษาบาลี และปีพุทธศักราช ด้านหลัง เป็นรูปเสือ ภายในช่องสี่เหลี่ยมขมวดมุม เหรียญรุ่นสอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นเหรียญลักษณะรูปอาม รูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์ ด้านหลังเป็นยันห้า พุทธคุณที่เราสืบกันมา พุทธคุณในเหรียญรุ่นนี้ เด่นทางด้าน เมตตามหานิยม และนี่ ก็คือประวัติพอสังเขป ของพ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ พระอาจารย์เกจิดังแห่งแดนใต้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ประวัติพ่อท่านนุ้ยสุวัณโณ วัดอาภาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ